ใครอยากได้ XV ชมนี้นะ มาดูคันนี้มันไม่มีตำหนิจริงๆภายในแบบกริบเหมือนรถวิ่งแบบหมื่นสองหมื่นอะ ไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยแล้วแบบ ทะเบียน58ให้ไปด้วยนะครับนะฮะ อ่ะ คันนี้รถสวยเดิมยังไงอ่ะมาเริ่มดูกันใครดูรถมือสองไม่เป็นดูคลิปผมดูเป็นเลยนะครับอ่ะให้ค่อยไล่ดูพร้อมกันนะฮะ น็อตฝากระโปรงไม่มีไขนะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็ซุ้มโช้คเดิมนะครับ คานหน้าแล้วก็เพจ Subaru เป็นเพจเดิมนะครับไม่เคยแกะหมุดแกะอะไรทั้งสิ้นนะครับเพจเดิมนะครับเรื่องเพจตัวถังรถสำคัญมากนะครับถ้าแกะถ้าถอดมานี่คือเรียบร้อยเลยนะฮะจัดไฟแนนซ์ไม่ได้เผลอๆโอนไม่ได้ด้วยนะฮะต้องระวังกันนะฮะดูดีๆอ่ะภายในหอมมากครับ น่าใช้มาก ใครหาอยู่มาดู ผมว่าโดนอะ รถโคตรใหม่บอกเลย ใช้ไปหมื่นสองหมื่นโลครับแล้วก็รอบล่าสุดเนี่ย สลับยางตั้งศูนย์เลยเรียบร้อยแล้วนะครับตามกำหนดนะครับดูนะครับเนี่ยยางยังใหม่อยู่เลยไหม Bridgestone Dueler HP นะครับสเปคเดิมโรงงานนะครับ ผมไม่ต้องย้ำเยอะโคตรใหม่โคตรเอี่ยมดูนะฮะ คอนโซลพวงมาลัยบงบอนี่แล้วก็ใต้ที่พระทงพระเท้านี่คือโคตรใหม่นะฮะแล้วก็มีพรมลายลูกศรเป็นเขาเรียกว่าพรมพยางลายลูกศรแบบเต็มคันไม่เลอะอะไรแน่นอนนะฮะครับเอาเป็นว่าใหม่โคตรนะครับรถเดิมสนิทเหมือนป้ายแดงนะครับไม่เคยชนไม่เคยทำสีใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเอกรีวิวขายรถมือ 2 กับช่อง YouTube 175 CarHouse ของเรานะครับแฟนดาวลูกไก่แฟน Subaru รอชมกันเลยนะนานๆมาคันนะรุ่นพิเศษ XV รุ่นพิเศษนะครับ GT Edition ปี 2019 มือเดียวป้ายแดงไมล์ 80,000 กิโลเมตร เอี่ยมๆเลยไม่ต้องพูดกันเยอะผมเพิ่งไปซื้อมาเมื่อวันก่อนนี้ก็รีบทำรีวิวลงให้ดู ล้างทำนิดหน่อยครับไม่ได้ทำเยอะรถใหม่ตั้งแต่ตอนไปซื้อเลยเจ้าของเดิมดูแลดีมากนะฮะก็ แกไปเปลี่ยนเป็นNew Forester นะครับขยับรุ่นนะครับวันนั้นก็ เอาไปเทรดเอาไป ให้ผมที่โชว์รูม Subaru เลยนะครับอาจจะขึ้นภาพวันไปซื้อให้ดูนะครับเจ้าของรักรถมากนะฮะเจ้าของรถอายุประมาณ 44 45 เหมือนพี่น้อยวงภูเลยแล้วแกน่ารักมากพูดจาดีมากแล้วดูแลรถดีมากรถลาสะอาดมากเนียบมากนะครับรถคันนี้สีเดิมทั้งคันนะครับมีประวัติเช็คศูนย์ตลอดแล้วก็เพิ่งเช็ค20รายการที่ Subaru เสรีไทยมาด้วยนะครับเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับเช็ค 80,000 กิโลตอนนี้ไมล์ก็ 80,000 กิโลเมตรกับหลักร้อยนะครับ ยางก็ยังใหม่อยู่เพิ่งวิ่งไปหมื่นกว่าโลหมื่นสองหมื่นโลเองแล้วก็สลับยางตั้งศูนย์ถ่วงล้อรอบนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับโอเค ไม่รู้จะพูดอะไรเดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดรถกันว่าใหม่ยังไงน่าใช้ยังไงดียังไงแล้วรุ่นพิเศษมันแตกต่างจากรุ่นธรรมดามีอะไรบ้างนะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูทีละขั้นตอนกันโอเคครับ เดี๋ยวเราพาดูรอบคันของ XV GT Edition คันนี้นะครับว่าเป็นไงกันบ้างนะครับ ก็คือใหม่รถไม่เคยทำสีเลยนะคันนี้สีเดิมทั้งคันนะครับไฟอะไรใหม่เอี่ยม กระจังหน้าอะไรใหม่เอี่ยมนะฮะสีเสือเดิมทั้งคันรถไม่เคยทำสีนะครับคันนี้สีเดิมทั้งคัน เอี่ยมๆเดิมๆใหม่ๆเลยนะครับเนี่ยริ้วรอยแทบไม่มีเลย นะฮะมันเหมือนรถใหม่ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับเนี่ยดูคันนะฮะ แล้วก็ยาง เขาเปลี่ยนปีที่แล้วนะครับต้นปีที่แล้วหรือประมาณสักผมไม่แน่ใจสักประมาณปลายปี23หรือต้นปี24ประมาณนี้แต่ยางมันสัปดาห์กลางปี23อ่ะใช้ไป10,000-20,000โลครับแล้วก็รอบล่าสุดเนี่ย สลับยางตั้งศูนย์เลยเรียบร้อยแล้วนะครับตามกำหนดนะครับดูนะครับเนี่ยยางยังใหม่อยู่เลยไหม Bridgestone Dueler HP นะครับสเปคเดิมโรงงานนะครับ ใหม่ๆเลยแล้วก็ล้อเป็นล้อ18นะครับเป็นล้อ GT ของ Subaru นะฮะยาง 22555 18นะครับ เป็นล้อเดิมของ Subaru เลยนะครับเป็นล้อ GT ลายนี้เลยนะฮะ โอเค รถเนี่ยเป็นเดิมโรงงานหมดเลยแล้วก็ GT Edition ก็คือหลักๆจะมีสเกิร์ตรอบคันนะฮะ มีสเกิร์ตรอบคันด้านหน้านะฮะ แล้วก็ด้านข้างอันนี้นะฮะ แล้วก็จะมีสปอยเลอร์นะครับทรง GT นะครับแล้วก็จะมีสเกิร์ตด้านหลังนะครับนะฮะ อารมณ์รอบนอกคล้ายๆ Crosstrek รุ่นเก่าแหละ feel คล้ายๆกันแต่ว่าชุดแต่งอันนี้จะดูแบบใหม่ๆคมๆกว่าแล้วก็จะมี กล้องซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังนะครับอันนี้เป็นกล้องฝั่งขวานะครับเป็นกล้องแบบ มันจะโชว์ที่หน้าจอครับเวลาขับเปลี่ยนเลนถอยเถยอะไรมันจะโชว์ที่หน้าจอนะครับ ให้ดูนะครับนะฮะ กล้องก็จะมีทั้งหมด3ตัวรุ่นนี้ ซ้ายขวาแล้วก็กล้องหลังนะฮะรุ่นนี้ยังไม่มี EyeSight นะครับจะไม่ใช่กล้องรอบคัน EyeSight นะปี19ไม่ใช่ EyeSight นะครับนะฮะเราก็ย้ำกันอีกที ทะเบียน58ให้ไปด้วยนะครับนะฮะ ตอนเริ่มคลิปลืมบอกนะฮะ1กช58ให้ไปด้วยเลยนะครับ นะฮะทะเบียนสวยแพงด้วยนะฮะก็หลายหมื่นอยู่มี 4-5 หมื่นนะครับทะเบียนนะครับแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาพูดเรื่องรายละเอียดรอบรถดูก่อน รอบคันหลังคาอะไรกริป คือรถไม่มีตำหนิเลยใหม่โคตรๆเนี่ยนะฮะดูให้ดูรอบๆคันใหม่โคตรๆใหม่จริงๆ เนี่ย ดูคิ้วขอบกระจกขอบประตูเลยดูสิเห็นไหม คือมันใหม่จริงๆครับแบกลงแบกไลท์อะไรเนี่ย ราวหลังคารถ เจ้าของเดิมบอกแทบไม่เคยจอดตากแดดเลยนะฮะ เนี่ยเอี่ยมๆใหม่ๆเลย เนาะ โหใหม่จริงว่ะรอยไม่มีเลย นะฮะแต่ตอนไปซื้อผมก็ดูแล้วรอยไม่มีนะนี่ก็มาล้างอีกรอบนึงก็ไม่มีรอยนะกิ๊บๆเลย เนี่ยดูสิ เนี่ยราวหลังคาเลยโอ้โหใหม่หลังคาเลยใหม่ กริบมากดูสิ สีสันอะไรแบบสวยมากนะฮะมาดูคันจริงได้คันจริงเผลอๆสวยกว่าในคลิปนะ ผมก็ใช้กล้อง Osmo Pocket 3 ถ่ายไม่ได้ปรับไฟแต่งสีอะไรนะครับถ่ายยังไงก็ลงอย่างนั้นครับส่งเสียงพงภาพอะไรก็เอาตามจริงเลยนะฮะ ไม่ได้ปรับไฟปรับอะไรครับถ่ายยังไงลงงั้น นะฮะเรียวๆเลยอ่ะนี่รายละเอียดรอบคันนะครับเอาเป็นว่าใหม่โคตรนะครับรถเดิมสนิทเหมือนป้ายแดงนะครับไม่เคยชนไม่เคยทำสีใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันได้นะครับโอเคนี่รายละเอียดรอบนอกนะโอเคครับ เดี๋ยวเรามารีวิวท่านั่งด้านหน้าภายในด้านหน้านะครับโอ้โหคันนี้ใหม่มาก ขึ้นมาแบบ กลิ่นใหม่ยังอยู่เลย เอี่ยมจริงๆ คือแบบ 80,000 โลก็วิ่งไม่เยอะนะปี19 80,000 โลก็ตกไปหมื่นกว่าโลแต่แบบขึ้นมาเนี่ยถ้าสมมติ ยังไม่รู้เลขไมล์เนี่ยนึกว่ารถป้ายแดงอ่ะแบบ คือมันใหม่มากครับท่านผู้ชมแบบใหม่จริงๆคือผมไม่ได้โม้อวยอยากขายของอะไรแต่ว่าใครอยากได้ XV โฉมนี้นะ มาดูคันนี้มันไม่มีตำหนิจริงๆภายในแบบกริบเหมือนรถวิ่งแบบหมื่นสองหมื่นอ่ะ ไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยแล้วแบบไม่ได้ติดฟิล์มอะไรข้างในนะครับคือมันเอี่ยมอย่างนี้เลยเขาดูแลรถดีมากรุ่นนี้มันจะเป็นจอ เนวี่นะครับแล้วก็ เบาะมันจะเป็นเบาะหนังหมดมันจะไม่สลับเป็นเบาะผ้าเหมือนตัวต่ำกว่านี้นะครับถ้าตัวพิเศษมันจะเป็นเบาะหนังลายเทาคลิปส้มได้ส้มนะครับ ก็คันนี้มีกุญแจครบ2ชุดนะครับกุญแจครบ2ชุดแล้วก็ มีประกันชั้น2บวกนะครับเหลืออีกประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยแหละแล้วก็ book service เข้าศูนย์ต่อระยะมีครบทุกระยะเดี๋ยวมาดูกันได้นะครับแล้วก็ซองหนังของ Subaru แท้นะครับแล้วก็มีคู่มือการใช้อะไรต่ออะไรนะครับเอกสารอะไรอยู่ในนี้หมดอ่ะผมเก็บไปด้านหน้า ภายในสวยมากนะฮะ แล้วก็ผมจะบอกว่าในบรรดาXV นะ ถ้าถามว่า ถ้านั่งความสบายอะไรอะไรก็ต้องบอกว่ารุ่นนี้ครับดีที่สุดแล้วรุ่นเก่าไม่ใช่ไม่ดีแต่ว่ามันจะเป็นรุ่นเก่ามันจะ feeling แบบแนว อารมณ์ท่านั่งการขับอะไรมันจะ feel แบบดิบๆนิดนึงแต่เนี้ยมันจะมีความ luxury มากขึ้นใครชอบแนวแบบสบายๆหน่อยนุ่มนวลหน่อยแล้วก็อัตราเร่งไหลลื่นกว่าหน่อย ก็จะมาคันนี้นะฮะมาตัวนี้โฉมเก่าผมก็ใช้อยู่ผมใช้ Crosstrek อยู่อารมณ์มันจะแบบเวลาขับท่านั่งมันจะแบบออกแนวดิบๆซิ่งๆนิดนึง มันละคันเร่งมันจะมีความกระโชกโฮกฮากกว่าหน่อยอันนี้มันจะ smooth ครับ smooth แล้วก็ท่านั่งอะไรมันดูแบบ เป็นยุคนี้ใหม่ๆหน่อยแล้วก็แบบ ดูสบายกว่านะครับก็ประมาณนี้ใครชอบโฉมไหนก็เลือกเอานะฮะใครหาโฉมนี้ก็ ลองมาดูแล้วได้ตัวพิเศษโดยรุ่นพิเศษมีไม่กี่คันนะหายาก GT Edition นะฮะอ่ะด้านหน้าอารมณ์ท่านั่งประมาณนี้นั่งสบายขับดีนะฮะเบาะเบอร์อะไรแบบ มีความสปอร์ตมีความกระชับแล้วก็ไม่ได้แข็งนะฮะขับค่อนข้างดี คอนโซลมุมมองภายนอกภายหน้าอะไรภายนอกแล้วก็ซ้ายขวาอะไรเนี่ยดูดีนะฮะเดี๋ยวมาลองนั่งลองขับกันได้อ่ะ ด้านหน้าประมาณนี้นะ โคตรใหม่โคตรกริบเลยว่ะ สุดยอดมากลงโครงหลังคาแบบ อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันเป็นไงไปครับ อันนี้ด้านหลังนะครับโอ้โห ข้างหลังก็แบบใหม่เอี่ยมคือมานั่งนี่แบบรถป้ายแดงชัดๆนะฮะ XV รุ่นนี้ก็นั่งข้างหลังสบายกว่ารุ่นก่อนหน่อยนะรุ่นก่อนมันจะแคบกว่านี้หน่อยอันนี้มันจะนั่งสบายกว่ากว้างกว่าหน่อยนะครับ แล้วก็บ่งบอกก็ จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ก็แนวสปอร์ตหนังในแนวสปอร์ตไม่แข็งไม่นุ่มจนเกินไปนั่งกำลังสบายดีนะครับ แล้วคันนี้มีพรมเขาเรียกอะไรนะเป็นผ้ายางลายลูกศรผ้ายางลายลูกศรลายกระดุมลายลูกศรเข้ารูปเต็มคันครับไม่ต้องกลัวความสกปรก สะอาดคือเจ้าของเก่าเขาดูแลรถดีแล้วเขาไม่มีลูกไม่มีเมียไม่มีครอบครัวเขาขับคนเดียว แล้วก็ดูแลรถเขาบอกข้างหลังนี่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะไม่มีใครเคยนั่งเลย นะฮะ หลังคาอะไรเอี่ยมใหม่ รถใหม่เลยบอกคือบอกใหม่คือใหม่ภายในใหม่จริงๆมันคือแบบสภาพป้ายแดงชัดๆเลยนะฮะก็เดี๋ยวลองมาดูกันโอเคด้านหลังประมาณนี้ถ้านั่งสบายครับไม่มีอะไรแล้วแอร์เย็นถึงข้างหลังสบายดีนะฮะ โอเค โอ้โคตรใหม่เลยว่ะ นี่ โอ้โหเปิดมานี่ หนังนี่แบบตึงใหม่หอม ภายในหอมมากครับน่าใช้มาก ใครหาอยู่มาดู ผมว่าโดนอะ รถโคตรใหม่บอกเลย เอี่ยมจริงๆอ่ะโอเคนะอันนี้แถว2ประมาณนี้นะโอเคครับ อ่ะมาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังเนี่ยก็ไม่ค่อยต่างจากตัวเดิมมากรุ่นนี้ก็สเปซคิดว่าพอๆกันหรือใหญ่กว่านิดนึงแล้วก็จะมีไอ้ม่านบังสัมภาระบังแดดอะไรมาให้นะครับ ก็ดึงเข้าดึงออกได้ คือตรงนี้ถ้าเราไม่ใช้แล้วก็ถอดออกได้ถอดเก็บได้นะครับแล้วก็มีไอ้แผ่น รอง ของกันเลอะอะไรต่ออะไรมานะครับ ด้านหลังนี้ก็ดูแล้วเหมือนน่าจะไม่ค่อยเคยขนของเหมือนกันเอี่ยมๆเลย สวยๆใสๆเลยนะครับแบกลงแบกไลท์อะไรนี่ก็ไม่ค่อยมีรอยแล้วก็ไม่แตกไม่หักอะไรก็ใหม่ๆเลยครับ เอาเป็นว่าใหม่อะนะฮะอ่ะโอเคด้านหลังสเปซพื้นที่อะไรประมาณนี้นะโอเคครับ อ่ะต่อไปเป็นรายละเอียดตัวถังซอกประตูภายในแล้วครับเปิดให้ดูทั้งคันไม่มีกั๊กนะครับสไตล์ผมถ่ายให้ดูหมดนะครับอ่ะ คันนี้รถสวยเดิมยังไงอ่ะมาเริ่มดูกันใครดูรถมือสองไม่เป็นดูคลิปผมดูเป็นเลยนะครับอ่ะให้ค่อยไล่ดูพร้อมกันนะฮะ น็อตฝากระโปรงไม่มีไขนะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็ซุ้มโช้คเดิมนะครับ คานหน้าเดิมหมดนะครับ ไม่มีการถอดน็อตถอดอะไรทั้งสิ้นนะครับนะฮะ เดิมหมดนะครับ ซับนงซับใน เนี่ยซุ้มโช้คฝั่งนี้แล้วก็เพจ Subaru เป็นเพจเดิมนะครับไม่เคยแกะหมุดแกะอะไรทั้งสิ้นนะครับเพจเดิมนะครับเรื่องเพจตัวถังรถสำคัญมากนะครับถ้าแกะถ้าถอดมานี่คือเรียบร้อยเลยนะฮะจัดไฟแนนซ์ไม่ได้เผลอๆโอนไม่ได้ด้วยนะฮะต้องระวังกันนะฮะดูดีๆอ่ะ น็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ก็ไม่เคยถอดนะครับ คือไม่เคยถอดเลยสีเดิมหมดการันตีได้ติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบ แล้วก็ห้องเครื่องโคตรใหม่นะฮะ ห้องเครื่องแม่งแบบเหมือน <laughs> เขาเรียกว่าอะไร เหมือนรถวิ่งแบบ 2-3 หมื่นโลอ่ะแบบโอ้โห ใหม่เอี่ยมกริบนะฮะ อ่ะมาดูกันได้เลยนะฮะอ่ะ นี่ห้องเครื่องใหม่เลยนะโอเค อ่ะรายละเอียดห้องเครื่องผ่านไปต่อไปมาดูประตูฝั่งนี้ นะฮะ ตะเข็บประตูเดิมนะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะครับนี่สติกเกอร์ข้างประตูเลยอยู่ครบนะครับน็อตประกับประตูไม่เคยถอดน็อตประกับประตูไม่เคยถอดนะครับ แล้วก็คันนี้ภายใน ผมไม่ต้องย้ำเยอะโคตรใหม่โคตรเอี่ยมดูนะฮะ คอนโซลพวงมาลัยบงบอนี่แล้วก็ใต้ที่พระทงพระเท้านี่คือโคตรใหม่นะฮะแล้วก็มีพรมลายลูกศรเป็นเขาเรียกว่าพรมพยางลายลูกศรแบบเต็มคันไม่เลอะอะไรแน่นอนนะฮะเจ้าของเดิมเขาดูแลดีเขารักรถ แบบผมเนี่ยผมก็รักรถแบบนี้เหมือนกันผมใช้รถก็เอี่ยมๆใหม่ๆอย่างนี้เหมือนกันอ่ะดู แผงหุ้งแผงข้างประตูเดี๋ยวไอ้กระดูกงูดึงให้ดูเป็นตัวอย่างสักข้างหนึ่งก่อนนะฮะ เม็ดอาร์คจะเป็นแบบนี้ทั้ง4บานนะครับคือเราจะไม่ดึงเข้าดึงออกบ่อยๆในคลิปนะครับเพราะว่าผมตรวจตอนซื้อรถมาทีแล้วการดึงเข้าดึงออกบ่อยๆมันทำให้ไอ้ยางขอบประตูเนี่ยเยินหมดหรือว่าเดี๋ยวมันหลวมนะครับใครมีความประสงค์จะซื้อ ผมจะให้ดึงดู4บานได้เลยรับรองเม็ดอาร์คครบตะเข็บเดิมหมดแน่นอนอ่ะปิดประตูฝั่งนี้ให้ฟังก่อนกรึบโอเค อ่ะ มาดูตะเข็บประตูฝั่งนี้นะครับเดิมหมดนะครับซอกเซิร์กอะไรเดิมนะครับ แห้งเดิมสวยๆใสๆเลยเบาะเบอะภายในโคตรเอี่ยมนะอ่ะปิดประตูกรึบมาดูด้านหลัง น็อตไม่มีไขนะครับน็อตฝาท้ายไม่มีไขนะครับรางน้ำเดิมหมดนะครับรางน้ำเดิมหมดนะครับซ้ายขวานะครับเปิดยางอะไหล่ให้ดูนะฮะ โอเคเปิดยางอะไหล่ให้ดู เดี๋ยวแป๊บนึงมันดึงยากนิดนึงโอเค มันต้องจับด้านข้างเนี่ยมันต้องจับด้านข้างตรงนี้ขึ้นมานะฮะ ยางอะไหล่ใหม่เอี่ยมไม่เคยถอดนะครับกิ๊บกิ๊บเลยดูกันเอานะฮะ นี่นะฮะ ทรงซีลเลยตะเข็บเดิมให้ใหม่มากไม่เคยถอดไม่เคยอะไรออกมาเลยนะนี่เราเปิดให้ดูว่ามันใหม่นะฮะ โอเคแล้วก็มีที่กันมุ้งกันเปื้อนอะไรมาให้เบ็ดเสร็จภายในข้างหลังสภาพสวยครับ โอเค อ่ะ ฝาท้ายเนี่ยซีลเดิมหมดนะครับฝาท้ายซีลเดิม นะฮะซีลเดิมหมดฝาท้ายเนี่ยซีลเดิมหมดนะครับ โอเคปิด กรึบ ประตูฝั่งนี้ซีลเดิมนะครับซอก เดิมนะครับ นี่นะฮะ ดูพลาสติกไม่เคยมีรอยบงเบาะในใหม่เอี่ยมนะฮะปิดกรึบ โอเค น็อตประกับประตูไม่มีถอดน็อตประกับประตูไม่มีถอดนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ scuff plate มีครบ4ด้านนะครับนี่เอี่ยมๆใหม่ๆเลยให้ดูฐานเบาะให้ดูฐานคอนโซลอะไรด้านล่าง นะฮะ ภายในโคตรกริบ แม่งรถป้ายแดงชัดๆโคตรใหม่ ลืมบอก มันจะมีม่านกูฟวี่มาด้วยนะ4อันนะครับนี่ม่านกูฟวี่ แพงนะ นี่ไปซื้อก็หลายพันนะครับ 4-5 พันน่ะ ก็เป็นม่านกันแดดเป็นม่านแม่เหล็กนะครับไม่ชอบก็ถอดออกได้แต่ว่าติดไว้มันก็ดีกันแดดมันจะแบบ ปุ๊บเข้ารูปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะมีม่านกูฟวี่ไปให้ด้วยนะฮะนี่รายละเอียด ตัวถังซอกประตูห้องเครื่องภายในเราเปิดให้ดูทั้งคันประมาณนี้นะครับใหม่ๆเอี่ยมๆเลยให้ดูห้องเครื่องเลยที โอ้โหใหม่จริงๆว่ะ โอเคครับผม ต่อมาเดี๋ยวมาสตาร์ทรถให้ฟังนะครับเป็น cold start แบบไม่เปิดแอร์ก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกัน คือ Subaru เนี่ยเวลาสตาร์ทรถมาเนี่ยนะฮะ แบบจะไม่ต้องเปิดแอร์เนี่ยเครื่องต้องเดินเรียบนิ่งแบบนี้นะครับเครื่องสูบนอนนะครับเป็นหัวใจเครื่องสูบนอนเลยนะครับไม่ใช่สตาร์ทมาแล้วแบบพูพาพูพาพอแบบ คึกคักคึกคักหรือเครื่องหอบเครื่องส่ายนะไม่ใช่นะครับ นะฮะสตาร์ทขึ้นมาในเครื่องต้องเดินนิ่งเรียบแบบนี้นะครับไม่มีเสียงอะไรแปลกๆนะครับ คันนี้ดูแลตามระยะศูนย์ทุกหมื่นโลตลอดครับเข้าศูนย์ตลอดนะฮะไม่ต้องกลัวก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ ของลงของเหลวดูแลอะไรตามระยะตลอดนะฮะ เนี่ยนะฮะพอสตาร์ทใหม่ๆปุ๊บพอพ้น cold start ไปปุ๊บมันก็จะเรียบขึ้นอีก step หนึ่งรอบมันก็จะต่ำลงหน่อยนึงนะครับ ให้ฟังเสียงเครื่องกันเสียงเครื่องเพราะใหม่เหมือนรถใหม่ยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปเปิดแอร์ นะฮะ โอเค เปิดแอร์ละนะครับก็คอมแอร์ทำงานพัดลมเลยทำงานปกติ เงียบเรียบใหม่ แอร์เย็นเจี๊ยบนะฮะ รถ Subaru ถ้าสมบูรณ์แอร์เย็นนะครับไม่แพ้โตโยต้านะครับผมบอกเลย ที่เขาว่ากันว่าองค์แอร์ไม่เย็นมีปัญหาคือ มันเสียหรือมีปัญหาครับหรือว่าไม่ได้ดูแลหรือว่าต้องอะไรสักอย่างครับถ้ามันสมบูรณ์มันแอร์มันจะเย็นครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่จุกจิกนะ XV ผมบอกให้ ผมเนี่ยใช้ Subaru มาหลายรุ่นหลายเจนแล้วถ้าดูแลเขาดีๆตามปกติเหมือนที่เราดูแลรถกันทั่วไปไม่จุกจิกนะแล้วมันทนทานมากนะฮะโครงเครื่องอะไรมันก็ดีนะ ฮะ ใครไม่เคยลองไม่เคยซื้ออยากได้เนี่ยเดี๋ยวมาคุยกับผมได้เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแล้วก็ ซื้อได้เลยไม่ต้องกลัวผมจะบอกให้รถรุ่นนี้ไม่จุกจิกครับ XV ตัวโก่งตัวเก่าเลยไม่จุกจิกถ้าดูแลดีอะนะฮะใครยังไม่เคยลองลองได้เลยไม่เคยสัมผัสสัมผัสได้นะฮะ มีอะไรมาคุยกันนะครับผมเล่น Subaru มาเยอะแล้วเล่นมานานผมจะบอกว่ารถมันดีจริงๆอ่ะโอเคนี่รายละเอียดเครื่องยนต์นะแล้วช่วงล่างแน่นตับ โอ้โหแบบขับแน่นเหมือนรถใหม่เลย work มากนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาลองขับลองดูกันได้นะครับโอเคครับผมครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเพิ่มรายละเอียดภายในกันนิดหนึ่งนะครับตอนนี้ไมล์ 80,646 กิโลนะครับXV รุ่นใหม่เนี่ยก็จะมีหน้าจอ MIDI รายละเอียดข้างล่างนะครับโดยการเวลาจะปรับหน้าจอเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมซูมเข้าไปก่อน มันจะเปลี่ยนได้หลายโหมดอันแรกเนี่ยเราจะให้ดูอุณหภูมิน้ำนะฮะมันจะมีให้ดูอุณหภูมิน้ำแล้วก็ อุณหภูมิน้ำมันเครื่องแล้วก็อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย กิโลเมตรต่อชั่วโมงไหนที่เราขับแล้วแบบประหยัดที่สุด ทีนี้เวลาเราจะเปลี่ยนโหมดเราก็มากดปุ่ม info ตรงนี้นะฮะเวลาเปลี่ยนมันก็จะเปลี่ยนเป็นอันนี้เป็นพวกเหลือกี่กิโลเมตรถึงต้องเติมน้ำมันอัตราสิ้นเปลืองยังไงอะไร100กิโลเมตรใช้น้ำมันกี่ลิตรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นพวกตั้งวันที่นะครับอันนี้เป็นพวกระบบเขาจะบอกว่ากดตรงไหนเปลี่ยนอะไรนะฮะ อันนี้เป็นไฟหน้าออโต้ นะฮะ ระบบขับ4แล้วก็รถเอียงกี่องศาว่ากันไปแต่ส่วนใหญ่เราก็จะใช้โหมดนี้กัน มาต่อที่วิทยุก็จะเป็น Navigator มีต่อบลูทูธอะไรได้ตามปกตินะครับ นะฮะแล้วก็ แอร์เป็นออโต้นะฮะ หัวเกียร์แล้วก็จะมีระบบลาดชันนะฮะ มี X Mode นะครับเวลาใช้ระบบ 4 wheel เวลาเข้าแบบไปป่าไปโคลนไปทรายอะไรก็ X Mode ก็จะเลือกโหมดได้นะครับระบบลาดชันแล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็ พวงมาลัยฟังก์ชันมี cruise control ฝั่งนี้พวกวิทยุเบาดังแล้วก็รับโทรส่งโทรศัพท์นะครับส่วนตัวนี้เป็นพวกโหมดเปลี่ยนที่หน้าจอนะครับหน้าจอตรงนี้นะเปลี่ยนที่หน้าจอ มันเลื่อนได้เนี่ยอย่างนี้นะฮะ เปลี่ยนหน้าจอก็แล้วแต่ชอบนะครับก็เลื่อนไมค์ก็จะมีทั้งแบบ manual แล้วก็แบบดิจิตอลให้เลือกนะครับ ก็ไม่มีอะไรทีนี้เป็นพวกไฟ ในเก๋งนะครับ กงเกะเสียบชงชาร์จแบตได้นะฮะ โอเคนี่รายละเอียด detail ภายในนะแล้วก็เดี๋ยวให้ดูเวลา สมมติเวลาเราเข้าเกียร์ถอยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีด้านข้างมันก็จะมีเตือนระยะด้านข้างให้ด้วยแล้วครับมีเตือนมีกล้องด้านหลังให้ด้วยนะครับมันก็จะบอกระยะได้ทั้งด้านข้างด้านหลังนะครับประมาณนี้เนาะ โอเค นะฮะ เวลาจะลงจะเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเตือนขึ้นหน้าจอกระจกกล้องมันจะถ่ายซ้ายขวาให้กะระยะเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวมาลองขับลองนั่งก็ได้เดี๋ยวผมพาอธิบายฟังนะครับโอเค รายละเอียดภายในคร่าวๆประมาณนี้ก่อนเดี๋ยว detail หลักมาดูรถแล้วสงสัยอะไรเดี๋ยวเพิ่มเติมให้กันนะครับโอเคครับผมครับ ขาดไม่ได้นะครับใต้ท้องต้องถ่ายดูทุกคันนะครับนี่เริ่มจากด้านหลังนะครับใต้ท้องเนี่ยรถใหม่ๆเนี่ยมันต้องเอี่ยมๆใหม่ๆอย่างนี้เลยนะต้องไม่ผุไม่สนิมไม่มีการพ่นบอดี้ชูทเยิ้มๆอะไรมานะฮะดูกันเลยนะฮะถ่ายให้ดูสี่ด้านเริ่มจากด้านหลังนี่ด้านหลังก่อนนะ โอ้โหโคตรใหม่โอเคใต้ท้องฝั่ง ด้านซ้ายของตัวรถนะครับด้านท้องใต้ท้องฝั่งซ้ายตัวรถนะครับ ดูกันนะนะครับใหม่ขนาดไหน โอเค นี่ใต้ท้องด้านหน้านะครับ โอเค นี่ใต้ท้องฝั่ง ด้านข้างฝั่งซ้ายนะครับ โอเคใหม่ๆเอี่ยมๆกันเลย โอเค ก็สำหรับใครดูรีวิวจบเรียบร้อยแล้วชอบรถคันนี้ชื่นชอบรถคันนี้ก็โทรมาคุยกันได้เลยนะครับเบอร์ลงไว้ด้านล่างนะครับเอก 0865123312 หรือเข้าไปดูในเพจ Facebook ผมก็ได้นะครับ 175 CarHouse เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ดูนะครับใน Facebook จะมีประวัติซื้อมาขายไปมีประวัติตั้งแต่วันไปมัดจำรถซื้อรถรับรถลงเป็นภาพนิ่งรายละเอียดมีให้รับชมเป็นภาพนิ่งรายละเอียดก่อนนะฮะก่อนที่จะมาเป็นคลิปก็อาจจะเลทมาสัก2 วัน 2 วัน 2-3 วันอะไรเงี้ยนะฮะก็จะพยายามรีบๆทำให้แต่ใครอยากเห็นรายละเอียดรถ ก่อนแนะนำให้ไปตามใน Facebook ไว้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับรบกวนนิดนึงนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะแล้วก็รถคันนี้ ราคาผมลงไว้ที่หน้าปกแล้วนะครับขายของแล้วบอกราคาก่อนเลยท่านเห็นราคาเห็นรายละเอียดหน้าปกก็ค่อยเข้ามาดูกันนะครับตามความชอบใจทำความสบายใจนะครับแล้วก็พิกัดที่บ้านเราอยู่ปทุมธานีลำลูกกาคลอง4นะครับเดี๋ยวใครจะมาก็ save เบอร์ผมไลน์ขึ้นอัตโนมัติมาพูดคุยหรือว่าเดี๋ยวส่ง location กันได้นะครับแล้วก็ราคานี้ถ้าไม่ต่อผม จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับแล้วก็ย้ำอีกทีเมื่อต้นคลิปลืมพูดไปว่าให้เลขทะเบียนนี้ด้วยนะ1กท58ผมซื้อพร้อมเลขทะเบียนกับเจ้าของเก่ามาก็ให้กันไปเลยราคานี้ให้ทะเบียนไปด้วยเลยนะครับไม่ถอดไม่อะไรออกนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงทะเบียนเดียวทะเบียนเดิมเลยนะครับโอเค ก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอีกทีเนอะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะแล้วก็ฝากคันนี้ไปด้วยนะครับติชมอะไรเพิ่มเติมโทรมาคุยกันได้นะครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้าคันหน้า จะมีรถดีๆมีรถอะไรเดี๋ยวผมจะพยายามคัดรถดีๆรถสวยๆมาให้ทุกท่านเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ